สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการแสดงท่าดิบเพลง บูชาคู่บารมี ของอาจารย์นิรันดร์จันน้อยค่ะ
ท่าเกินแปดที่หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดที่สอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ท่าจริงแปดที่หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด
แปดที่สอง
หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดที่สาม
หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดที่สี่
หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดที่ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด
แปดที่หก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดที่เจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดที่แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดที่เก้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด ต่อไปเป็นการแสดงทางด้านหลังนะคะ
เกินแปดที่หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดที่สอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ท่าจริงแปดที่หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด
แปดที่สอง
หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก